ปัญหาของนิสิตม.พะเยาที่ไม่อาจจะเลี่ยงได้คงหนีไม่พ้นปัญหาการแย่งกันขึ้นรถเมล์ ซึ่งปัญหานี้ก็ส่งผลให้กับคนขับรถเมล์เช่นกัน
กับรถนี้ว่า
ก็ส่งผลกับรถไง เพราะว่ารถ จะขึ้นไม่ไหวใช่ไหมบางครั้งก็ยังถอยออกมาเลย นะ ตรงนี้มันเสียตรงนี้ นะถ้าเกิดแน่นกันเยอะๆเนี่ย ไอ้รถอ่ะ มันแบกน้ำหนัก ถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาล่ะ นะลุงอ่ะคนขับอ่ะต้องโดนทุก ครั้ง ผมไม่ได้โทษที่สุดนะ
ในมุมของนิสิตเองที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการแย่งกันขึ้นรถเมล์
ก็เร่งรีบเจ้า ไผก็อยากจะกลับบ้านเหมือนกัน มันก็ต้องเร่งรีบแล้วก็ ที่น้ำที่ว่าถ้ามันเต็มแล้วก็ยังจะขึ้นอยู่ หมิวก็มีความรู้สึกว่าหมิวมาเรียนแค่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะเจ้ามาเรียนแค่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ถ้าถึงเวลาเลิกแล้วก็ต้องรีบกลับเพราะว่าจะต้องรีบไปทำงานวันจันทร์เนี่ยเจ้าก็บ่มีรถถ้ารถเต็มอย่างใดก็ยืนเอาก็ได้ก็ยอมเสียยืนก็ได้อย่างเงี้ยเจ้า แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง ถ้าแบบมันมีหลายสายอย่างอี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็บ่รู้ว่าเขามองแบบใดแต่ถ้าเป็นว่าทุกคนเร่งรีบอะมันก็ต้องเป็นอย่างอี้ตลอดไปอยู่แล้ว
แล้วคิดว่าแบบรถเมล์นี่แบบเพียงพอกับนิสิตไหม
เพียงพอถ้าดูอย่างอี้ก็เพียงพอมีความเพียงพอ
อืม แล้วถ้าแบบเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเงี้ยค่ะที่รถเมล์ลงหน้ามอนะคะคือมันเป็นปัญหามันก็แบบ เหมือนปัญหาอาจจะมาเกี่ยวกับที่นิสิตแบบยัดกันขึ้นด้วยแบบเหมือนน้ำหนักมันเกินทำให้รถแบบควบคุมไม่อยู่อะไรเงี้ยคือเราแบบรู้สึกกลัวในจุดนี้เหมือนอยู่ไหมคะหรือว่ายังไง
อืม ก็กลัวอยู่เหมือนกันแต่จะให้ทำจั่งใดได้ล่ะเพราะว่าทุกคนมันก็ต้องอยากคืนอยู่แล้วถ้าเราจะมาห้ามแค่คนคนเดียวมันห้ามบ่ได้แม่นบ่ล่ะเพราะว่ามันอยู่กันที่ทุกๆคน
ต้องแบบเนี่ยยัดขึ้นรถแล้วน้องจะทำยังไงแบบทำไมถึงต้องไปยัดรีบยัดขึ้นนะคะ
ที่ก็ว่ามีเหตุผลสำคัญจำเป็นหรือกิจกรรม ที่มันสำคัญจริงๆที่ว่ามัน อีก10นาทีแล้วอาจารย์จะสอนหรือว่าอีก10นาทีที่เขานัดอะไรอย่างงี้
อืม
อีก10นาทีเพื่อนนัดก็ต้องขึ้นไปให้ทันเพราะว่าถ้าไม่ทันก็จะโดนลงโทษอะไรอย่างงี้
อืมถ้าเลือกได้นี้จะขึ้นไปยัดไหม
ถ้าเลือกได้ก็ถ้าสำคัญก็จะขึ้นไปแต่ถ้ามา แต่ว่าถ้ารอไปก็จะรอจนกว่ารถจะว่างครับ
เพื่อให้การขึ้นรถเมล์ของนิสิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควรที่จะได้รับความร่วมมือจากนิสิตและคนขับรถเมล์เอง